สวัสดีครับนี่คือตอบโจทย์หยิบยกความคืบหน้าเรื่องของกฎหมายป้องกันบุคคลอันตรายผมใช้ชื่อภาษาง่ายๆแบบนี้เพื่อที่จะโยงไปสู่ประเด็นที่หลายคนเคยตั้งคำถามกันอยู่ตั้งแต่ในช่วงต้นปีที่ผ่านมา มีกรณีในช่วงมกรารปภ.ไปข่มขืนคนที่อยู่บนคอนโด เช็คประวัติไปมาปรากฏว่าเพิ่งพ้นโทษมาไม่เกิน 3-4 ปีเคยมีกระทำความผิดแบบนี้มาแล้ว เรื่องลักษณะคล้ายๆกันแบบนี้ก็มีบนรถไฟมีไอซ์ขีบเหล็กแล้วก็มีอีกหลายกรณีที่พ้นโทษมาแล้วกระทำความผิดอีก คำถามก็คือว่าเราจะแก้ไขปัญหาแบบนี้อย่างไรในทางเทคนิคตามกฎหมายเมื่อพ้นโทษ ก็หมดมลทินหมดความผิดแต่ในแง่ของสังคมจำเป็นจะต้องดูแลจำเป็นจะต้องป้องกันนะครับวันนี้ได้รับเกียรติจากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะครับท่านสมศักดิ์ เทพสุทินครับสวัสดีครับรัฐมนตรีครับ
สวัสดีครับคุณอภิรักษ์ครับ
ตัวกฎหมายฉบับนี้เนื้อหาสาระสำคัญขั้นตอนตอนนี้อยู่ตรงไหนหลายคนบอกว่ามาเร็วเหลือเกินกฎหมายฉบับนี้กลัวจะไม่ละเอียดด้วย
โอเค ครับกฎหมายฉบับนี้ในขั้นตอนนี้อยู่ที่วุฒิสภา
ครับ
ในวาระที่1ผ่านแล้ว
ครับ
เมื่อวันสุดท้ายของสมัยประชุมที่แล้วคือวันที่ 28 กุมภาพันธ์
ครับ
กรรมาธิการวิสามัญของวุฒิสภา ก็กำลังพิจารณาในวาระที่2นะครับวาระที่
ครับ
2แล้วก็ถ้าสภาเปิด เป็นวาระที่3 2 3ถ้าพิจารณาต่อให้สำเร็จหรือจบได้ก็จะเป็นประโยชน์ของสังคมอย่างมากครับ
ครับ ครับหลายคนมองว่าเร็วจัง
<laughs> ครับ
แล้วก็มีสวมีคนอะไรต่อมีอะไรบอกว่าละเอียดไหมรอบคอบไหมมีการตั้งประเด็นอยู่ในหลายเรื่องแต่ว่าความเร็วนี่ตกลงเนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องตั้งคำถามหรือว่าเป็นสิ่งที่ต้องชื่นชมในกระบวนการที่ผ่านมาฮะ
ความรู้สึกของผู้คนนะครับ บางทีเขาก็บอกว่าเร็วไป บางทีก็บอกช้าไป
โอ้
ความพอดีพอดีเอาอะไรวัด
ครับครับ
มันเป็นความพอใจของผู้คนแต่ผมคิดว่าที่ยังบอกว่าทำเร็วไปเนี่ยในใจผมคิดว่ายังช้าด้วยซ้ำไป
ครับ
ถ้าหากว่ากฎหมายฉบับนี้ จบช้านะครับการกฎหมายจะจบเนี่ยไม่ใช่ว่าแค่ผ่านวุฒิสภาแล้วจบไม่ใช่ครับยังต้องใช้เวลาอีก ไม่น้อยกว่า6 เดือนหลังจากนั้นน่ะถึงจะต้องทำกฎหมายรองและก็ต้องขอพระราชทานพระปรมาภิไธยประกาศในราชกิจจานุเบกษาที่จะเอามาใช้ได้แล้วถ้าเกิดว่าเราทำช้า
ครับ
ผู้คนที่ ผู้หญิงนะครับสุภาพสตรีที่อยู่ในบ้านเรือนของ ทุกครอบครัวมีผู้หญิง และถูก
ครับ
ฆ่าข่มขืนหรือใครตายไปอีกคนสองคนในช่วงระยะเวลาที่เรารอกฎหมายเนี่ย คนที่ไม่มีความสุขเลยก็จะเป็นผมนะผมมีความรู้สึกว่าเมื่อผมค้นพบวิธีการ
ครับ
แก้ปัญหาเหล่านี้แล้วเนี่ยผมต้องทำให้จบ
ครับ
และทำให้ได้ ในสมัยที่ผมเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
กฎหมายนี้เป็นข้อริเริ่มของตัวรัฐมนตรีเองด้วย
ใช่ครับผมริเริ่มมาวันนั้นน่ะผมเห็นข่าวในสมคิดพุ่มพวง
ครับ
เป็นนักโทษ
อืม
ที่เขาเรียกว่าฆาตกรรมต่อเนื่องคุณสมคิดเนี่ยฆ่าผู้คน 4-5 คนแล้วติดคุก ไปติดพร้อมๆกันเขาจับได้แล้วก็ติดแล้วก็ออกมา นายสมคิดเนี่ยมีความรู้ทางกฎหมายก็ล่อหลอกให้ผู้คนหลงไหลเชื่อและโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
อืม
สุภาพสตรีบางคนที่รู้ไม่เท่าทันก็หลงรักเมื่อหลงรัก
อุ้ยดูสตอรี่มันคล้ายๆช่วงนี้เหลือเกินโอเค
นายส มคิดเนี่ยก็ เป็นคนที่โกรธง่าย
อืม
เวลาโกรธแล้วอารมณ์รุนแรงฆ่าบีบคอรัดคอผู้หญิงเสียชีวิต
อืม อืม
แล้ว นายสมคิดเนี่ยผมดูแล้วเนี่ยอาจจะในขณะที่มีความโกรธเกิดขึ้นมาเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้เป็นตัวของตัวเองของเขา 100% นะครับอันนี้
อาจจะเป็นไบโพล่าหรืออาจจะเป็นโรคอะไรสักนิดหนึ่ง
ก็แล้วแต่นะครับอาจจะเป็นความไม่ชัดเจนตรงนี้นะแล้วผมมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
ครับ ครับ
ผมก็บอกว่าเรื่องนี้เนี่ยผมว่ามันน่าจะแก้ได้
ครับ
ผมก็ให้ทีมงานของผมที่ไม่ใช่เป็นส่วนราชการตรงนั้นนะบอกไปค้นดูที่ว่ามีประเทศไหนอย่างไรที่เขาสามารถที่จะกักกันพวกคนที่กระทำความผิดทางเพศแล้วก็ชอบมา ทำร้ายผู้คนทำร้ายผู้หญิงฆ่าข่มขืนอนาจารหรือแม้กระทั่ง ฆ่าเขาเลยนะครับมันเป็นความ เสียใจมันน่าจะแก้ได้
คือพ้นโทษแล้วเนี่ยแล้วมาทำซ้ำเนี่ยจะทำยังไงดูกฎหมายหน่อยว่าต่างประเทศเนี่ยมีการจัดการกรณีแบบนี้ยังไง
ทำอะไรได้อย่างไรก็ไปพบว่าที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยมีกฎหมายฉบับหนึ่งที่
อืม
ผู้ร้ายฆ่าเด็ก
ครับ
นะฆ่าเด็กชื่อเด็กหญิงเมแกนอายุยังไม่ถึง10
ครับ
ขวบ
อืม
นะครับแล้วสหรัฐอเมริกาเขาก็ออกกฎหมายนะที่เรียกว่าเมแกนลอ
ครับ
นะครับแล้วก็ผู้ร้ายคนนั้นก็ถึงกับถูกประหารชีวิต
อืม ครับ
นะเพราะว่าเด็กไม่รู้หรือพ่อแม่ของเด็กไม่รู้ว่าคนที่มาอยู่บ้านใกล้กันตัวนั้นที่อพยพมาใหม่เป็นดูแล้วภายนอกเป็นคนดีนะครับสังคม รักใคร่เชื่อมั่นแต่เวลาเผลอนะครับอารมณ์ของเขาปรับเปลี่ยนทำให้ ฆ่าเด็กหญิงนะครับเด็กหญิงเมแกนแล้วสังคม ก็เสียใจนะครับเสียใจตรงนี้เนี่ย เราเมื่อเราศึกษาเรารู้แล้วประเทศมหาอำนาจเขาก็มีกฎหมายลักษณะนี้แล้วเขามีมานานแล้วประเทศไทย
เขาทำยังไงฮะคือเรื่องของการตัดสินของศาลอันนั้นเรื่องหนึ่งแต่กรณีที่บางคนเนี่ยที่ถูกจับกุมคุมขังแล้วก็มีการพิจารณาแล้วเนี่ยแม้จะพ้นโทษมาแล้วเขาจะมีกระบวนการอะไรบางอย่างถูกต้องไหมฮะ
ครับ คือเมื่อก่อนไม่มีฮะก่อนเรื่องเมแกนก็ไม่มีในคนนี้ก็ออกมาอยู่ตามบ้านเรือนหรืออพยพโยกย้ายย้ายถิ่นไปอยู่ที่อื่นก็ไม่รู้ว่าประวัติเขามาเป็นอย่างไร
อ๋อ อ๋อ
นะแต่แล้วไอ้คน
แต่เขาทำพฤติกรรมแบบนี้มาก่อนแล้วก่อนที่จะมาเจอตอนหลัง
เขาติดคุกมาแล้วออกจากคุกแล้วก็มา
อ๋อ อืม
ใกล้ก็มาข่มขืนเด็กเด็กหญิงก็ตาย
อืม
นะฮะแล้วเมื่อตายแล้วก็มีกฎหมายเมแกนลอออกมา
อืม
เราก็เลยคิดว่าถ้าเป็นอย่างนี้นะครับ เราก็ศึกษาของเมแกนลอก็มีความคิดอยู่ที่ว่าถ้าสังคมรู้ว่าคนร้ายประเภทนี้
อืม
อยู่ที่ไหน
อืม
ก็จะไม่มีใครเสียชีวิต
อ
ใช่ไหมืเพราะสังคมรับรู้แล้วก็จะช่วยกันเป็นหูเป็นตากระจายข่าวระบบของรัฐก็จะต้องทำ
มอืม
record หรือทำบันทึกหรือมีการเฝ้าระวังขึ้นมาเราก็เริ่มศึกษาจากจุดนั้นนะครับเริ่มจากนายสมคิดพุ่มพวง
อืม อืม
ในขณะที่ผมเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเนี่ยผมก็ให้ทีมงานตอนนั้นเขาเป็นตำรวจชั้นผู้น้อยนะเขาช่วยกันอ่านตำราเสร็จปุ๊บเมื่อได้แนวแล้วก็ขอให้สกท.
ครับ
สำนักงานกิจการยุติธรรมนะครับของกระทรวงเนี่ย
ครับ
มาช่วยทำการศึกษาแล้วก็ในขณะเดียวกันที่กระทรวงเราก็มีเครื่องมืออันหนึ่งที่ Electronic Monitoring หรือ EM เนี่ย
ครับ
ก็เอามาใช้ประกอบกันก็เราก็มองดูแล้วในขณะนี้เราทำอยู่แล้วนะครับเราทำอยู่แล้วแต่ว่ากฎหมายไม่มีรองรับนะครับกฎหมายไม่มีรองรับเราก็กลัวพลาดว่าถ้าไม่มีกฎหมายรองรับเนี่ยเราทำไปนะครับเราควบคุมไม่ได้ดี
ไอ้ทุกวันนี้เราทำอยู่แล้วโดยกฎหมายไม่มีรองรับนี่หมายถึงยังไง
ก็หมายความว่าเราก็เฝ้าระวังให้อยู่แล้วไงครับว่าในขณะที่ผู้คนเนี่ยที่จะออก
อืม
จากเรือนจำพ้นโทษไป
คล้ายๆคล้ายเราคล้ายๆคุมประพฤติแต่เป็นคุมประพฤติตามหลังโดยที่ไม่ได้ใส่กำไล
ตามหลัง
EM เพราะใส่กำไลไม่ได้
ในขณะนี้เรามีคุมประพฤติถ้าโทษโดยปกติโทษเบา
ครับ
นะครับเราจำคุก เขาถูกจำคุกมาแล้ว2 ใน 3 นะมากแล้วเหลือโทษน้อยแล้วเนี่ย
ครับ
ก็สามารถขอพักโทษ
แล้วก็ใส่กำไลอยู่ข้างนอก
นะโดยติดกำไล EM แล้วออกไปทำงานได้เป็นคดีเบาๆอะไรต่างๆเหล่านี้ได้แต่เราก็ไม่สามารถที่จะรู้ได้เพราะว่ามันไม่มี
ครับ อืม อืม
record
อืม
ของคนทำผิดเพราะคนทำผิดในลักษณะดังกล่าวนะครับถึงเวลาเขาต้องพ้นโทษอยู่ดีเมื่อพ้นโทษอยู่ดีถ้าเราไม่มีเครื่องมือทางกฎหมายที่จะไปควบคุมพวกเขาต่อเนี่ย เราก็ไม่สามารถทำอะไรได้ 100%
ตอนนี้คือเราก็ต้องระบุก่อนว่านักโทษที่พ้นโทษเนี่ยเป็นภัยอันตรายกับสังคมเป็นคดีข่มขืนเป็นลักษณะไหนก่อนอันนี้คือเราตีความออกมาแล้วใช่ไหมฮะว่าเป็นกลุ่มไหนบ้าง
ใช่ครับใช่ครับ
เป็นกลุ่มไหนบ้างครับที่เราจะต้องโฟกัสเป็นพิเศษ
กลุ่มของ ที่เราจะต้องควบคุมเป็นพิเศษกลุ่มที่1คือเรื่องเพศ
ครับ
นะเพศที่ทำกับเด็ก ทำกับเยาวชนทำกับผู้ใหญ่คือโทษพวกนี้แตกต่างกันนะครับโทษ
อันนี้ใครกลไกไหนจะเป็นตัวระบุว่าหลังจากที่พ้นโทษมาแล้วหมดสิ้นตกติดตามคดีเรียบร้อยแล้วเนี่ยแต่กลุ่มนี้จะต้องกลับเข้ามาสู่กระบวนการในการโฟกัส
โอเคครับอันนี้ผมเรียนอย่างนี้นะครับเราทำว่าคนพวกไหนบ้างมีกี่กลุ่มที่จะเข้าสู่ระบบของการควบคุมโดยกฎหมาย
อืม
JSOC นี้นะฮะกลุ่มที่1คือเรื่องเพศ
ครับครับ อืม
นะครับมี6มาตรา มาตราของใครก็มาตราของ ประมวลกฎหมายอาญาซึ่งมี6มาตราฆ่า
ครับ
ไอ้เกี่ยวกับข่มขืน
ครับ
นะอนาจาร
ครับ
และกลุ่มที่2เป็นกลุ่มที่ฆ่านะครับฆ่าทำร้ายร่างกายฆ่าเนี่ยมี5มาตราเป็นกฎหมายอาญานะครับ
อืม ครับ
และกลุ่มที่3มีมาตราเดียวคือ การเรียกค่าไถ่นะครับค่าไถ่1มาตราคนพวกนี้เนี่ย
อืม
เดิมทีเดียวไม่มีประวัติ เข้าคุกก็เข้าไปออกก็ออก
อืม อืมอืมอืมครับ
เพราะผู้คนที่เข้าออกเรือนจำมันมีเยอะปีหนึ่งเนี่ย หลายแสนคน200,000 คนนี่เข้าเข้าออกออกลักษณะนี้เรือนจำทำไม่ไหว
ครับ
ในฝั่งที่ผ่านมาเนี่ยแล้วประกอบกับไม่มีกฎหมายที่จะไปควบคุมเขาถ้าไม่สนใจติดตามจริงแล้วเนี่ยก็จะออกไปแบบไม่รู้ หรือไม่ได้ติดตามเพราะ ผู้คนส่วนใหญ่คนไทยก็ธุระไม่ใช่ก็ไม่ได้สนใจแต่วันนี้เราจะต้องทำบัญชีที่เรียกว่าเป็น watch list นะเป็น watch list ประเภท1ประเภท2ประเภท3ก็สุดแท้แต่เราดำเนินการแล้วการควบคุม ที่เรียกว่าการเฝ้าระวังเป็นมาตรการหลักนะครับหมายความว่า จะเฝ้าระวังใครในขณะที่เขาจะต้องถูกพิจารณาโดยศาลตั้งแต่ก่อนเข้าคุกเนี่ยนะครับหรือว่า เป็นนักโทษ ที่เคยเข้าคุกแล้วจะมาเข้าเป็นครั้งที่สองที่ทำเรื่องของอนาจารฆ่าข่มขืน เรียกค่าไถ่ตรงนี้เนี่ย ตำรวจพนักงานคุมประพฤติเนี่ยก็ต้องนำเสนอเรื่องนี้ให้อัยการขอให้ศาลออกหมายไว้สำหรับคนคนนี้ว่า จะต้องถูก เฝ้าระวังอีกระยะเวลากี่ปีนะครับ
คือนี้เขียนโน้ตไว้ตั้งแต่แรกก่อนที่จะพ้นโทษเลยด้วยซ้ำไปตั้งแต่ตอนที่เขาคดี
ถูกต้อง ครับ
ใส่ดอกจันตัวหนาๆไว้ก่อน
ต้องใส่ดอกจันเมื่อก่อนไม่มีนะครับไม่เคยทำเราต้องใส่ดอกจันไว้
อืม
เป็นคนที่ทำผิดเป็นครั้งแรกที่เกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวนี้นะฮะที่จะเข้าคุกเนี่ยก็ต้องใส่ดอกจันเข้าไว้โดยศาลที่จะออกหมายเข้าไว้หรือในกรณีที่คนที่เข้าไปอยู่ในเรือนจำในขณะนี้เนี่ยยังไม่มีดอกจัน
อืม ครับ อืม
เราต้องรีบทำการบ้านกันแล้วนะครับว่าพอกฎหมายฉบับนี้ออกมาปุ๊บเนี่ยก็ต้องทำย้อนหลังขอศาลให้ทำย้อนหลังว่า ผู้คนนี้เคยมี
ประเด็นนี้ทำได้หรือในเชิงกฎหมายรัฐธรรมนูญสามารถทำได้
ทำได้ครับเป็นกฎหมาย ทำได้นะครับกฎหมายฉบับ
อืม
JSOC เนี่ย ขอให้ทำได้ และในขณะที่เอาไปเฝ้าระวังอยู่แล้วนะครับเฝ้าระวัง เราเคยขอไป15 ปีนะครับแต่คณะกรรมการกฤษฎีกาไปพิจารณาแล้วมันขัดกับกฎหมายเก่าขัดแต่ว่าไม่ได้ผิดนะครับว่าก็ขอแค่5 ปี แต่ว่าเราก็คิดว่าในประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขา
ตลอดชีวิตใช่ไหม
ควบคุมคนพวกนี้ตลอดชีวิตก็มี
อืม
นะครับและแต่โทษ
อืม
หนักหรือเบาเขาให้ความสำคัญกับในเรื่องของ ชีวิต ของ เด็ก สุภาพสตรี นะ มากกว่ากฎหมายประเภทอื่นด้วยซ้ำบางคน
ขอโทษครับใครจะเป็นคนกำหนดว่าคนนี้ควรใส่ดอกจันหรือว่าพอหลังจากที่ตำรวจหรืออัยการส่งไปแล้วเนี่ยศาลจะเป็นคนกำหนดเองว่าคนนี้ควรจะใส่ดอกจัน
ถูกต้อง ถูกต้องครับถูกต้อง
หลังจากที่กำหนดโทษแล้วแล้วหลังจากนั้นเขาพ้นโทษแล้วคนนี้มีดอกจันศาลท่านเป็นคนกำหนดให้
ถูกต้องครับศาลอาจจะกำหนดให้ว่าคนนี้ต้องคุม10 ปีนะต่อโดยใช้
ต่อ
EM ที่ออกไปอยู่ด้านนอกแล้ว นะครับแล้ว
อ๋อแม้ว่าเขาจะพ้นโทษแล้วนะ
ถูกต้อง
ไม่ใช่รับ2ใน3แล้ว1ใน3มาอีมข้างนอกนะอันนี้ต่ออีกทีหนึ่งแม้ว่าจะพ้น
ต่ออีกทีหนึ่งถ้าเป็นคดีที่เป็นลักษณะดังกล่าวหรือพวกนี้
ทางเพศหรือมีความอันตรายอย่างที่ท่านบอก
ครับ ครับต่ออีก 10 ปี
อืม อืม
อเมริกาอาจจะตลอดชีวิตอันนี้ถึงมาถกเถียงกันว่า
อืม
มันขัดหลักสิทธิมนุษยธรรมผมก็บอกถ้าเป็นคนธรรมดาปกติมันก็ขัดแน่นอนนะครับไปทำอย่างนั้นไม่ได้
อืม ใช่ใช่เพราะว่าถ้ามองในมุมนั้นคือเขาพ้นโทษแล้วเพราะมีการตัดสินแล้ว
ถูกต้อง
หลุดออกมาแล้วอย่างนี้มันก็ไป เข้าใจว่าท่านคุยกับผมก่อนเข้ารายการเขาต้องถูกกระบวนการที่เขาเรียกว่าคุมขังด้วยซ้ำไปใช่ไหมฮะ
ยังไม่ถึงขั้นคุมขัง มาตรการอันนี้ในหลักใหญ่คือการเฝ้าระวัง
EM ไว้ก่อน
EM เนี่ยต่อไปอีก10 ปี
อืม
ในขณะที่เฝ้าระวังพฤติกรรมดี
อืม
ก็คณะกรรมการฝ่ายปฏิบัติซึ่งมีรองปลัดกระทรวงยุติธรรมเป็นประธานเนี่ยก็สามารถ
อืม อืม
ทำบันทึก ขอศาล
อืม
นะผ่านอัยการขอศาลเนี่ยให้ลดโทษ ไม่ใช่เป็นโทษนะลดการเฝ้าระวังตรงนี้เนี่ยถอด EM ออกก่อนครบ4 ปี 10 ปีก็ได้
อืม
นะแต่ในขณะเดียวกันถ้าอยู่ในช่วงของการเฝ้าระวังอยู่ แสดงปาฏิหาริย์
อืม
นะครับเป็นคน
มีพฤติกรรมไม่น่าไว้วางใจหรือไปทำอะไรสักอย่าง
ไม่ไว้ใจอย่างมากเนี่ย คุมประพฤติสามารถขอศาล คุมขังชั่วคราวได้7 วัน คุมขังชั่วคราวได้7 วัน แล้วในขณะ7 วันเนี่ยคุมประพฤติก็ต้องขอ ทำเป็นเรื่อง ที่มันชัดเจนขึ้นโดยผ่านอัยการให้ศาล ออกคำสั่งว่าจะคุมขัง1 ปี 2 ปี 3 ปีครั้งละไม่เกิน3 ปีในการคุมขังที่จะขอศาลเนี่ยออกหมาย
เส้นมันจะอยู่ตรงไหนเพราะว่าส่วนหนึ่งที่ผมมองเลยเนี่ย ปลอดภัยกับเด็กเยาวชนปลอดภัยกับคนรอบๆบ้านมากขึ้นจริงแต่การที่จะไปทำอะไรแบบนี้กับเขาเนี่ยไอ้กติกามันต้องชัดพอสมควรว่าเขาเข้าข่ายหรือตรงนี้เนี่ยอะไรคือกลไกที่ทำให้ประชาชนเชื่อได้ว่าเราจะไม่ไปละเมิดเขาหรือไปทำอะไรที่เกินหลักสิทธิมนุษยชนที่ไปกระทำกับเขาเพราะว่าเขาพ้นโทษแล้วถูกต้องไหมฮะนี่ผมพยายามมองในอีกมุมหนึ่ง
คือ ถูกต้องครับถูกต้องครับมันเป็นมาตรการความปลอดภัยของสังคม นะครับท่านต้องดูที่ในกรณีที่ คนที่เคย
ที่ข่มขืนในคอนโดมิเนียมเนี่ย
ทำผิด คอนโดมิเนียมเนี่ยแล้วก็กลับมาทำผิดได้
อืม
ไอ้คนคดีลักษณะนี้เนี่ยก็มาตรการคือตอนที่อัยการตำรวจ
ครับ
ฟ้องสู่ศาลเนี่ย
ครับ
มาตราอะไรใน12มาตราที่ผมเรียนแล้วว่าเรื่องของเพศเนี่ยมันมี6มาตรา
อืม
เรื่องของชีวิตทรัพย์สิน มี5มาตราเรียกค่าไถ่เนี่ย มี1มาตราอย่างค่าเรียกค่าไถ่เนี่ย โทษมัน15 ถึง 20 ปีนะครับออกมาเนี่ยก็ต้อง เฝ้าระวังแล้ว
อืม
นะครับถ้าเฝ้าระวังถ้าดู
คือถ้าเป็นของใหม่เนี่ยถ้าเข้าเงื่อนไข6แบบที่ท่านบอก
ครับ
ศาลท่านกาดอกจันมาพอออกมาปุ๊บต้องมาเฝ้าระวังเลย
ท่านจะให้ เฝ้าระวัง3ปี1ปี7ปีก็สุดแท้แต่ศาลนะครับมาตรฐานตรงนี้เนี่ยก็อยู่ในขั้นตอนของ คณะทำงานหลังจากกฎหมายออกมาแล้วเนี่ยจะมาบูรณาการกันอีกเพราะว่าอเมริกาเขาตลอดชีวิตก็มี
อืมอืม
นะครับเราก็เอาแค่10ปีก่อนในขณะนี้ผู้คนในประเทศไทยยังไม่เข้าใจเรื่องของกฎหมายเฝ้าระวังหรือความปลอดภัยของสังคมตรงนี้ก็รอให้เข้าใจก่อนแล้วก็ไปปรับแก้อีกทีหลังผมก็ไม่ได้ว่าอะไรเนี่ย
ครับ ครับทีนี้ประเด็นถ้าเรานั่งย้อนกันดูเนี่ยแสดงว่าการเข้าไปสู่เรือนจำเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยกระบวนการในการปรับปรุงพฤตินิสัยหรือว่ากระบวนการในการที่จะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมมันไม่ได้ช่วยเลยเหรอหรือว่า
มันไม่ใช่ไม่ช่วยนะคนเยอะเข้ามาบางครั้งเนี่ย
อืมอืม คือหลายคนก็ตั้งคำถามไงว่าเขาขังพอแล้วอ่ะปรับพฤติกรรมเขาแล้วอะไรอย่าง
เรือนจำแน่นๆเรือนจำแน่นๆเนี่ยนะครับ
ครับ
บางทีเกือบ 400,000 คน
โอ้มันก็เยอะจริงอะ
ครับที่นอนเนี่ยที่นอนคนหนึ่งไม่ถึง1ตารางเมตรแค่ 0.8 ตารางเมตรต่อคน
โอ้
ผมยกตัวอย่างง่ายๆ โรงศพเนี่ย ประมาณ1ตารางเมตร โรงศพเนี่ยผมก็นอนเบียดแล้วนะคนตัวใหญ่ก็เบียดแล้ว
ครับ ครับ
ในขณะที่เราแก้ปัญหากันเนี่ยมันนั้นอ่ะ 0.8 ตารางเมตรต่อคนนอนเบียดนอนทับกันขยับตัวไม่ได้หรือเข้าห้องน้ำที่นอนหาย
อืม อืม
อะไรต่างๆเหล่านั้นเนี่ยซึ่งเป็นปัญหาเราก็พยายามแก้ของคนล้นคุก
ครับ
เพื่อให้ความเป็น สิทธิมนุษยชนในกรณีอย่างนี้เนี่ยถ้าเรายังเป็นห่วงคนที่ ไม่ปกติเท่าไหร่
อืมอืมอืม
แล้วทำให้คนตายไปคนหนึ่งผมว่า ผิดคิดผิด
ครับ
ผมยังคิดว่าถ้าเราจะต้องขังคนพวกนี้ ออกไปจนกว่าจะมั่นใจว่าสังคมปลอดภัยเนี่ยผมว่า
อืม
เป็นเรื่องที่ถูกต้องนะครับเป็นเรื่องที่ถูกต้อง
ครับ ครับ
ซึ่งผมเต็มใจมากแล้วผมยังคิดว่ากฎหมายฉบับนี้มันไม่ควรจะช้าแล้วมันควรจะต้องออกมาโดยเร็วแล้วถ้าหากว่า
ครับ ครับ
คิดว่าผมทำผิดคนที่มาอยู่ที่หลังผมเนี่ยก็แก้ปัญหาตรงนี้ได้นะฮะผมเชื่อว่า
อืม
สิ่งที่ผมทำและผมตัดสินใจไปเนี่ยผมว่า มันได้ประโยชน์นะมันได้ประโยชน์เพราะผมเห็นแล้วผมคิดได้ภายในเร็ววันนะครับแล้วก็เรียนว่า
ครับ
กฎหมายฉบับดังกล่าวเนี่ยที่ใช้เวลา9เดือนเนี่ย มัน
ครับ
ความจริงยังช้าด้วยซ้ำไปเพราะเสียเวลาตรงที่อยู่ในคณะกรรมการกฤษฎีกาเนี่ย ประมาณ5เดือนกว่าหรือ6เดือน อยู่ที่ครม.ก็ไม่นานนะครับครม.เข้าใจเห็นด้วยแล้วก็สภาผู้แทนราษฎรเข้าวาระหนึ่งถึงวาระที่3เนี่ยมันเป็นช่วงโควิด สภาก็ไม่ได้ประชุม
ครับ
พอดีในวาระที่1เนี่ย ก่อนที่สภาจะปิด
ครับ
นะครับ
ครับ
สภาจะปิดวันที่28ก็ขอเข้าวุฒิสภาในวาระหนึ่งวันที่ 28ท่านวุฒิสภาส่วนใหญ่ก็เห็นชอบด้วยก็ผ่านวาระหนึ่งให้วันที่28กุมภาพันธ์ในขณะนี้อยู่ในขั้นตอนของกรรมาธิการ
ครับ ครับ
วิสามัญวุฒิสภา
ครับ
พิจารณาวาระ2 3สภาเปิด ถ้าท่าน ผู้ที่เห็นว่ามันควรจะเอาช้าก็ท่านก็สุดแท้แต่ท่านผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วว่า
ครับ
อะไรที่เขาทำเร็วและดี
ครับ
มันต้องช่วยกันสนับสนุน
ครับ
นะครับผมไม่ได้ทำเพื่อประโยชน์ของตัวใครคนใดคนใดคนหนึ่งผมทำเพื่อสังคม
ครับ ครับ
สังคมปลอดภัยถ้าสังคมเห็นว่าผมทำดี ก็
ร่วมกันผลักดัน
ขอบคุณ ก็ร่วมกันผลักดันแต่ถ้าไม่เห็นดีว่าดีก็
ครับ
ไม่เป็นไรนะครับผมก็ทำตามสุดกำลังแล้วก็ผมก็ต้องขอบคุณ
ครับ
สภาผู้แทนราษฎร
ครับ
นะครับที่เขามาจากการเลือกตั้ง ทั้งบัญชีรายชื่อ ทั้งผู้แทนเขตขอบคุณคณะรัฐมนตรีท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ย เร่งขอบคุณท่านรองวิษณุเครืองาม นะช่วยกันหมดช่วยกันเร่งเพราะว่าเป็นเรื่องที่ดีเป็นกฎหมายป้องกัน
ครับ
สังคมให้ความปลอดภัยสังคมเป็นฉบับแรกของประเทศไทย
ครับ
นะครับ
ครับไม่มีประเด็นที่มีการถกเถียงตีคู่กันก็คือว่าเอ๊ะเรามีความจำเป็นขนาดไหนที่จะต้องใช้เขาเรียกว่าฉีดยาให้อัณฑะฝ่อหรือว่าการที่จะทำให้ ผู้ต้องขังหรือผู้ต้องหาในคดีในลักษณะเหล่านี้เนี่ยไม่สามารถที่ออกมากระทำความผิดซ้ำเนี่ยท่านมีมุมมองกับเรื่องนี้ยังไงหรือว่าขั้นตอนในเครื่องมือมันอยู่ตรงนี้
ก็ มันเป็นประเด็นรอง
ครับ
อันนี้นะมันเป็นประเด็นรองในกฎหมาย
ครับ
หมายความว่า คนที่มี สมรรถภาพทางเพศสูงเกิน
อืม
เขาเป็นผู้ต้องขังอยู่เขาทนทุกข์ทรมานเขาอาจจะขอให้ใช้ ยาฉีดลดสมรรถภาพทางเพศ
หมายถึงตัวผู้ต้องขังเองเป็นขอเองเหรอฮะ
ตัวผู้ต้องขัง เป็นคนขอถึงจะทำได้
อ๋อ
ถ้าเขาไม่อนุญาตทำไม่ได้เราก็พูดกันเป็นวรรคเป็นเวรไปนะครับในกฎหมายเนี่ย
เออๆ
เขียนไว้เพื่อเปิดทางให้หมอเขาจะได้กล้าฉีดให้เขาบังคับฉีดไม่ได้นะครับเรื่องนี้ยังไม่ไปถึงขนาดนั้น
อืม ครับ
ถ้าหลังจากนี้แล้วนะครับในสมัยการเลือกตั้งครั้งหน้าแล้วเห็นมันมีอะไรที่ยังพร่องอยู่
ครับ
เติมไปเลยนะครับ
คืออันนี้ในต่างประเทศเขาทำกันไหมฮะอันนี้ที่ศึกษามาเนี่ยมันมีลักษณะคือตอนแรกหลายคนก็มองว่าเอ๊ะคนไหนนี่เป็นผู้ต้องหาหรือเป็นผู้ต้องหาในคดีทางเพศแบบนี้จัดการฉีดให้ฝ่อเลยอันนี้จริงๆ
มันก็มีนะครับ ยิ่งสหรัฐอเมริกามันก็มีแต่ว่าเราก็คิดว่ามันยังเป็นเรื่องน้อยมากนะครับในเรื่องนี้เป็นให้นักวิชาการทางแพทย์หรือว่าจิตแพทย์เขาได้ไปศึกษาต่อนะครับเราก็เปิดไว้
อืม ครับ ครับ
หนึ่งมาตราตรงนี้เราก็สามารถปรับแก้ได้ในวันข้างหน้าหรือจะออกกฎกระทรวงหรือระเบียบหรือ
ครับ ครับ
อนุบัญญัติต่างๆรองลงมาที่ จากกฎหมายตรงนี้สามารถดำเนินการได้เลยครับ
ครับ วันนี้เรามองกันว่าความพยายามในการผลักดันให้ออกมาได้เร็วที่สุดเนี่ยภายใต้การริเริ่มรัฐมนตรีเนี่ยท่านรัฐมนตรีบอกว่าก่อนหน้านี้มันจะมีหลายคนที่เรียกได้ว่าอยู่ในกระบวนการอยู่แล้วหรือเป็นผู้ต้องขังอยู่แล้วที่เราไม่รู้ว่าควรจะต้องใส่ดอกจันหรือไม่อย่างไรเนี่ยกระบวนการณตอนนี้เวลานี้เนี่ยได้มีการเตรียมการกันไหมครับว่าเราจะไปล่อนตะแกรงหรือไปดูคดีที่ผ่านมาเพื่อที่จะเดินหน้าในการเข้าสู่กระบวนการอย่างนี้ยังไงบ้าง
คือกระทรวงยุติธรรมทำแล้วนะครับโดยกรมคุมประพฤตินะฮะ
มีรายชื่อแล้วนะ อ๋อ
JSOC เนี่ย JSOC เป็นย่อจาก J ตัว J ก็ Justice
ครับ
Justice นี่ยุติธรรม
ครับ
SOC ก็ S S ก็ Safety
ครับ
ปลอดภัยมันแปลว่าปลอดภัย
อืม
O Observation คือสังเกตการนะครับแปลรวมกัน
ครับ
C ก็เป็น Center Ad hoc Center หมายความว่าศูนย์ป้องกัน
ครับ
ความปลอดภัยให้กับประชาชนโดยการเฝ้าระวังความปลอดภัยให้กับประชาชนของกระทรวงยุติธรรม กฎหมายตัวนี้เรียกว่ากฎหมาย JSOC เราให้กรมคุมประพฤติ ทำ list ขึ้นมาแล้ว ในขณะที่ คนที่พ้นโทษไปแล้วไปอยู่บ้าน
ครับ
แต่กฎหมายนี้ยังไม่จบเราก็มี
มี list ที่เรา
บัญชีเขาเรียกว่า watch list ที่1 watch list ที่1นะขึ้นไปแล้ว
อ๋อ
มีไม่เยอะนะครับคนพวกนี้ไม่เยอะ 200-300 คนที่
อืม
เราจะตามย้อนหลังแค่3ปี
อืมอืม
3 ปีเพราะหลังจาก3ปีเขาไม่ได้ทำผิดอะไรแล้วเราก็เขาเตรียมรออันใหม่เพราะกฎหมายยังไม่มีมาก
อืม
แต่เราไปตามได้ก็ ไปควบคุมเขาไม่ได้ไปตามเราก็ไปดูว่าเขามีงานมีการทำเขาอยู่ที่ไหนอย่างไรบางคนก็ติดตามไม่ได้ตามตัวไม่ได้แต่เราก็ทำเท่าที่ทำได้
ครับ
แล้ว watch list ที่2เราก็ดูว่าคนที่อยู่ในเรือนจำกำลังจะพ้นโทษมีใครบ้างเราก็ทำ
อืมอืม
record เขาไว้
ครับ
แล้วคนที่กำลังอยู่ในขั้นตอนของการพิจารณาของศาลเป็น watch list 3ทำไปล่วงหน้าแล้ว
อันนี้เราทำล่วงหน้าไว้แล้วนะ อ๋อ
ทำมาล่วงหน้าแล้วถึงเห็นว่ากฎหมายตัวนี้ต้องเร่งรีบทำ
ครับ
นะครับเร่งรีบทำสมมติว่า
คือเรารู้ตัวแล้วเนี่ยว่าอยู่ใน list ที่321เนี่ยคนไหนที่มีแนวโน้มที่จะไปกระทำความผิดซ้ำเรื่องเพศหรือเรื่องอะไรแบบนี้เนี่ยเราเห็นตัวเลข
เราให้กรมคุมประพฤติ
อืม
แล้วก็ กรมราชทัณฑ์ช่วยกันทำอยู่แล้วแต่มันไม่ละเอียดพอ
ครับ อ๋อ เออ
เพราะไม่มีกฎหมายไม่มีกฎหมายก็เป็นเพราะว่าทุกคนก็บอกว่ามันขัดหลักสิทธิมนุษยชน
ไม่มีกฎหมายอืม อืมอืม
นะครับถ้าไปทำไปแล้วมันผิดกฎหมายมันก็ทำไม่ได้เต็มที่เพียงแต่ว่าเราสังเกตดู
ครับ
คุณอภิรักษ์ครับถ้าหากว่าสมมติว่าผมยังไม่เอากฎหมายผ่านออกจาก
ครับ
สภาผู้แทนราษฎรแล้วเกิดสภาเกิดยุบขึ้นมา
ครับ
สิ่งที่เราตั้งใจที่จะทำให้เกิดความปลอดภัยกับสังคม มันเป็นศูนย์นะครับ
ครับ
กฎหมายตายเลยทันทีสนิท
ครับกฎหมายฉบับนี้
ไม่มีประโยชน์
เมื่อออกมาแล้วอะไรที่จะเปลี่ยนแปลงไปเกิดขึ้นบ้างครับท่านรัฐมนตรีครับ
ถ้าออกมาแล้วใช่ไหมครับเพราะ
ครับคิดว่าอะไรที่จะเปลี่ยนแปลง
ก็จะไม่มีคดีที่อย่างสมคิดพุ่มพวงออกมาฆ่าคนหรือไอ้หีบเหล็ก
อืม อืม
หรือวันชัยแสงขาว
อืม
ที่จะไปฆ่าคนในลักษณะที่ว่าคนที่เคยเข้าคุกแล้วออกมาฆ่าคนจะไม่มีแต่ว่าถ้าคนที่มันยังไม่เคยเข้าคุกเลยเราก็ไม่รู้
ครับ
ว่า มันอย่างไรอันนี้นะครับต้องละเว้นไว้ในส่วนหนึ่ง
ครับ
นะครับ
ท้ายที่สุดนี้อะไรคืออุปสรรคมากที่สุดหรือว่าข้อกังขาหรือความรู้สึกไม่สบายใจของใครหลายๆคนที่ตอนนี้ที่มีตัวต่อตัวกฎหมายแล้วท่านคิดว่าท่านอยากจะอธิบายให้เขาได้เข้าใจ
ก็ผมว่าเขาเข้าใจนะแต่ถ้าทุกคนก็อยากจะเอา อะไรที่มันไม่ใช่เรื่องของเป็นข้อมูลสาระเนี่ยนะมันก็แย่มากนะครับมันเป็นเรื่องของความเป็นความตายของคนเนี่ย
อืมอืม อืม
ผมคิดว่ามันเข้าใจไม่ยากเลยมันง่ายมากขนาดผมไม่ใช่นักกฎหมายเลยผมจะเข้าใจเลยยังคิดทำได้ผมเป็นวิศวกร
ครับ ครับ ครับ
ต้องบอกว่าวิศวกรเนี่ย มี อะไรอยู่อย่างหนึ่งคือเร็วครับทำเร็ว
ครับ
ผมไม่ช้าหรอกคือผมเข้าใจทำอะไรนะผมเดินหน้าเร็วผมจะพยายามนะครับพยายามผมไม่อยากให้เหนื่อยฟรี
ครับ ครับ
ออกไปแรงแล้วไม่อยากให้เหนื่อยฟรีเพื่อเราทำแล้วสภามีอายุวันนี้ก็เหลือแค่9เดือนใช่ไหม
ครับ
9เดือนกฎหมายฉบับนี้ถ้าสวใจดีนะครับ
ครับ
เดือน มิถุนาจบวาระที่3ได้
ครับ
กฎหมายฉบับนี้ก็ต้องส่งกลับมาถึงสภาผู้แทนราษฎร
ครับ
สภาผู้แทนราษฎรถ้าไม่มีการแก้ไขก็ส่งกลับมาหานายกรัฐมนตรี
ครับ
นายกรัฐมนตรีขอพระราชทานโปรดเกล้าใช้เวลาอีก90วันนะครับใช้เวลาประมาณ90วันโดยประมาณแล้วก่อนช่วงเดินอีก30วันก็120วันก็4เดือน4เดือน
ครับ ครับ
แล้ว พระราชทานลงมาสมมุตินะครับ อีก4เดือนพระราชทานลงมาคุณอภิรักษ์ลองนับนิ้วมือดูซิว่า4เดือนมันคือเดือนอะไรนะครับ
อืม
แล้วจะต้องออกอนุบัญญัติคือกฎหมายรองข
กฎหมายลูกครับ
องกระทรวงอื่นต้องช่วยกันออกกฎหมาย นะครับกว่าจะกฎหมายรองกว่าจะจบอีก3เดือนเป็น 7เดือน
อืม ครับ
อายุสภาก็มีเวลา9เดือนวันนี้เนี่ยจะได้ทดลองใช้แบบถูกกฎหมายสักที
ครับ ครับแล้ว
นะมันจะทันไหมเนี่ย
จะต้องมาปรับอะไรก็ค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่ง
ก็กฎหมายคือถ้าเราตั้งใจผมยังแก้เข้าสภาผู้แทนราษฎร20วันได้เลยเพราะอะไรเพราะผู้แทนเขาเข้าใจ
ครับ ครับ
นะท่านนายกรัฐมนตรีเข้าใจยังโอ้ช่วยกันเร่ง
ครับ
นะแล้วกฎหมาย2ฉบับวันนั้นท่านนายกกรุณาช่วยเร่งหนึ่ง กฎหมายกองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษา 2กฎหมายป้องกันการกระทำความผิดซ้ำในคดีเกี่ยวกับเรื่องเพศและ
ครับ ครับ
ความรุนแรงเนี่ยท่านนายกช่วย
ครับ
ดูให้เลยว่าเนี่ยเป็นประโยชน์กับสังคม
ครับ
ครับ
ครับวันนี้กลับขอบคุณรัฐมนตรีเป็นอย่างสูงครับ
ขอบคุณครับคุณอภิรักษ์ที่ให้เวลาอย่างเต็มที่ครับ
คุณผู้ชมครับเราได้เห็นภาพในสิ่งที่เป็นความคืบหน้าเจตนารมณ์ของตัวรัฐมนตรีขณะเดียวกันข้อห่วงใยที่มีประเด็นเรื่องของสิทธิเรื่องของสิทธิมนุษยชนเรื่องของการคัดเลือกเรื่องของการคุมขังว่าจะต้องมีกระบวนการอย่างไร ก็มีคำอธิบายมีคำตอบในมุมมองของท่านรัฐมนตรีนะครับก็รอกันนะครับว่าท้ายที่สุดนั้นจะใช้เวลามากน้อยขนาดไหนวันนี้ผมและท่านรัฐมนตรีตอบโจทย์ล้านนะครับสวัสดีครับ